สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่น้ำคลองน้ำใสครับที่ บ้านตำบลบาละนะครับอยู่จุดหนึ่งของจังหวัดยะลานะครับวันนี้เราจะ มาหาปลากันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในคลองนะครับ คลองน้ำใสครับนี่ครับ เรื่องเราจะเป็นยังไงนั้นจะได้ปลาหรือไม่ได้เราไปชมกันนะครับไปครับ นี่ครับเราได้ปลาหนึ่งตัวนะครับเราเรามาดูกันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู แป๊บหนึ่ง นี่โอ้ตัวใหญ่มากครับนี่ครับ โอ้ได้แล้วหนึ่งตัว เดี๋ยวเราเราไปดูกันนะครับว่าได้หรือเปล่าไปไปไปต่อ ดูครับธรรมชาติแบบ สุดยอดมากครับ นี่ครับโอ้ โอ้สุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้อ ยิงแล้วยิงแล้ว เนี่ยน่าน่าจะได้น่าจะได้ ไม่ได้เว้ย อู้ดูดูดูเรา โอ้ดูเรา นี่ นี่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 ครับ ซึ่งต้องไปแบบช้าๆน้ำลึกครับมันไปเร็วไม่ได้
นะครับนะครับ เนี่ยมี เฮ้ยดูเยอะดูเยอะเยอะ
Tak lah, bekas kuda dah tak kau dah ni. Nyeleng.
เฮ้ยยิงยิงยิง นี่ครับปลาครับนี่ปลาปลาครับ ปลาครับปลาครับ นี่
Dia dah
ตะแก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 
Mana?
นี่ตะแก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 
Dia ke?
ยิง ไประวัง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 อย่าดัก จะจับครับจะจับมือปลา แห้งดักนะ โอ้ ยัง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  ยังไม่ได้ครับ โอ้โอ้จับจับจับ
นี่นี่นี่กูรังนี่กูรังนี่
โอ้ใช้ได้ใช้ได้ จับให้ได้ครับ ครับได้แล้วนะครับ จับมือเปล่า ปลาเนี่ยปลาตัว
Halus
วัวเนี่ยครับ เนี่ย คนนี้ คนนี้ครับจับ เนี่ย ได้แล้ว
นี่
โอ้ นี่ นี่ น้ำที่นี่สดชื่นมาก โอ้ดูนะครับ
นะครับที่นี่คืออากาศธรรมชาติ นะครับปลาปลาได้ปลาครับ
ก็ตายก็ตาย ใช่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  มันดิ้งสดๆแล้ว ใช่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  ใช่ใช่ใช่ ระวังระวังระวัง
ปลาครับใหญ่ใหญ่ใหญ่
ระวังระวัง
เยอะมากครับ
ระวังหลุด ครับ ได้แล้ว
แล้วตัว
ดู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 
ดูหน้ามันดิ
เดี๋ยวปลาครับยาวมาก
โอ้ได้บาตา
โอ้ ได้อีกแล้วนะครับใส่ใส่
Tiga, tiga.
โอ้เนี่ยเพื่อนเพื่อนหลอก
Aku kena kau ni
โอ้
Sasa.
เขาบอกว่าใหญ่ตัวใหญ่มากแต่ว่ายิงโดนไม้ไผ่ พลาด พลาดนะครับ
มีด้วยปลา
เสียดายน่าจะลุ้นต่อครับ ซึ่งน่าจะได้ครับ
ดูดูธนาคารดูธนาคาร
ไม่รู้ ไม่รู้ได้หรือไม่ได้โอ้โอ้ได้จริงด้วย เฮ้ย ได้แล้ว ตามมามาตามนาครับ
นะครับ
เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหน้าเด้งเด้งใหญ่เลย
โอ้ย
เอาเอาเอา
นี่เราเดินมาสองสามกิโลแล้วปลาได้แค่นี้
โอ้ย ได้แล้ว เอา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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  โอ้ดูครับ
ครับ
มันน้ำแรงจริงๆนะครับ
เกือบเละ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 
ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับ ซึ่งได้ปลามันไม่เยอะเท่าไหร่ครับ น่าจะประมาณสัก สิบยี่สิบตัวมั้ง ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ ตอนนี้เรามาประมาณสัก สองสามสี่ เกือบจะสี่สี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เราจะกลับแล้วนะครับ